เห็นชัดบ่
ว่าสิถ่ายเอาแบ่ควบทางว่าหันไหม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยบ้านเฮาอยู่กับผมนกน้อย เขยลาวเว้าให้ฟังครับมื้อนี้ผมสิมาแชร์ประสบการณ์เอารถข้ามฝั่งไปลาวโดยผ่านทางด่านช่องเม็กนะครับ ว่าล่าสุดที่ไปนี่ต้องใส่เอกสารหยังแล้วต้องเสียเงินเท่าใดจังสิเอารถเข้าไปได้ มาเบิ่งกันเลยครับ สิ่งที่ต้องเตรียมให้พร้อมครับก็ยังทั่วๆไปครับคือหนึ่งรถบ่มีงวด ส่วนรถที่ติดไฟแนนซ์หรือรถที่ต้องส่งงวดอยู่ถามว่าเอาข้ามไปได้บ่ก็เอาไปได้อยู่ครับ แต่ว่าต้องเฮ็ดเอกสารหลายขั้นหลายตอนครับผมต้องไปขออนุญาตเจ้าของไฟแนนซ์ก่อนนะครับ อันที่สองต่อมาครับก็คือภาษีต้องต่อให้ครบ แล้วก็ต้องเฮ็ดพาสปอร์ตรถนำครับอ่าเจ็ดสิบห้าบาท สามารถเฮ็ดได้ในขนส่งทั่วประเทศไทยนะครับ เมื่อได้เอกสารครบแล้วก็ถ่ายเอกสารในเล่มของรถหน้าสี่กับหน้าสิบหกถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชน และที่สำคัญที่เพิ่มขึ้นมาก็คือถ่ายเอกสารหน้าพาสปอร์ตของคนขับครับ นี่แหละครับว่าเป็นหยังต้องเตรียมพาสปอร์ตให้พร้อม เพื่อความราบรื่นในการเดินทางครับ แล้วข้อดีของพาสปอร์ตก็คือเราสามารถขับรถข้ามแขวงได้ครับเราอยากไปเที่ยวแขวงต่างๆเราก็ข้ามไปได้ แต่ถ้าเป็น บอดี้พาส เฮาอยู่ได้แต่แขวงเดียวเด้อครับ นั่นก็คือแขวงจำปาสักครับ เมื่อเตรียมเอกสารพร้อมแล้วเฮาก็ขับไปที่ด่านช่องเม็กเลยครับ ของฝั่งไทยเนี่ยบ่ยุ่งยากครับ อยู่แค่สองตู้นี่แหละ ตู้สองกับตู้สาม ซึ่งเป็นสำนักงานของตมช่องเม็กและกะศุลกากรช่องเม็กครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ขับรถข้ามด่านเลยครับ ที่นี่นกน้อยสิอธิบายนะครับว่าเปื่อยหอดฝั่งลาวแล้วเฮาต้องไปแจกเอกสารหม่องใดก่อนครับ เดี๋ยวผมสิขออธิบายเป็นรูปวาดด้วยครับ เพราะว่าฝั่งพุ่นบ่สามารถถ่ายรูปได้ครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆ เริ่มแรกเห็นบ่ครับตู้สีฟ้าๆตรงนี้นี่ครับเฮาต้องไปลงทะเบียนเอารถเข้าประเทศก่อน ซึ่งตรงนี้เสียค่าธรรมเนียมประมาณหนึ่งร้อยบาทครับ จากนั้นเฮาก็เคลื่อนรถไปหม่องแจ้งเอารถเข้าเมืองครับ สังเกตง่ายๆตรงนั้นจะมีตู้กระจกหลายๆตู้ครับ แล้วเฮาก็จอดตรงตู้สามก่อนครับผมเพื่อแจ้งเอารถเข้าเมือง ซึ่งจุดนี้เองครับนกน้อยแนะนำให้แลกเงินกีบไว้เลยครับ เพราะว่าตรงนี้แล้วเขาสิจ่ายเป็นเงินกีบ ถ้าเฮาจ่ายเป็นเงินบาท แล้วมันต้องทอน เขาสิบ่ทอนครับ ฉะนั้นแลกเงินกีบไว้ดีที่สุดครับ แล้วจุดนี้ครับเสียค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าสิบพันกีบครับ หรือประมาณ แปดสิบบาทไทยครับ จุดต่อไปจอดรถไว้ครับลงไปแต่คนถือพาสปอร์ตรถถือพาสปอร์ตคนไปนำแล้วย่างไปที่ห้องกระจกลงทะเบียนเอารถเข้าประเทศครับ จุดนี้สิเป็นการลงทะเบียนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ครับ และก็มีค่าใช้จ่ายอยู่หนึ่งร้อยบาทครับ เสร็จแล้วก็ย่างออกมามีตู้กระจกน้อยๆข้างๆเป็นห้องจ่ายภาษีรถครับ จุดนี้ก็สิใช้ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณสามร้อยบาทไทยครับ แล้วก็ย่างออกมาทางนอกครับสิมีตู้กระจกสีฟ้าๆครับเป็นตู้หมายเลขเจ็ดครับจ่ายค่าธรรมเนียมในการเข้าประเทศจุดนี้ใส่เงินอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเมื่อจ่ายเรียบร้อยเสร็จสับเฮาก็ขึ้นขับรถครับแล้วก็เลื่อนไปที่ตู้เบอร์ห้าประทับตาเข้าประเทศ และจุดนี้ก็สิเสียค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาทครับผมแล้วเฮาก็ขับรถออกไปครับและก็อย่าลืมซื้อประกันอุบัติเหตุครับก็สิมีตู้อยู่ข้างๆอยู่แถวนั้นราคาประมาณสามร้อยบาทครับค่าใช้จ่ายโดยรวมที่ใส่จ่ายในการเอารถเข้าประเทศนี่นะครับก็เป็นเงินประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับเตรียมๆไว้ และที่อธิบายไปทั้งหมดเมื่อกี้นี่ก็แค่เฉพาะคนขับแล้วก็รถที่สิเอาข้ามไปส่วนผู้โดยสารอื่นที่มานำให้ขึ้นไปประทับตาที่อาคารทรงงามๆนี่แหละครับที่เพิ่นสร้างขึ้นใหม่เนี่ยครับจุดนี้ เสร็จแล้วจังมาขึ้นรถนำกันอยู่หน้าอาคารนะครับเพราะว่าหม่องเอารถเขาก็หม่องคนขึ้นไปประทับตาพาสปอร์ตกันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละครับเสร็จแล้วก็ให้ขับรถออกมาโดยความระมัดระวังนะครับอาจสิสับสนสักเล็กน้อยครับเพราะว่าขับกันคนละฝั่งอยู่ไทยชิดซ้ายแต่อยู่ลาวชิดขวานะครับให้ตั้งสติดีๆก่อนขับรถแล้วกะอย่าไปบีบแตรส่งเดชนะครับเวลาเฮาขับรถอยู่หันเฮาค่อยๆไปดีที่สุดครับบ่ต้องไปอวดไปอ้างว่าเฮาขับรถเก่งหรือว่าเฮาผิดเฮาถือครับย่อมๆไปก่อนครับค่อยๆไปปลอดภัยที่สุดครับแล้วพอออกนอกตัวเมืองนะครับกะแห้งต้องเพิ่มความระมัดระวังเข้าไปเพราะว่าถนนบ่มีเส้นแบ่งเลนนะครับแล้วก็สิมีสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าอยู่นำข้างถนนครับอันนั้นนั่นนั่นนั่นนี่ครับก็แล่นตัดหน้ารถกันจังซี่เลย
ถ่ายเอาแบะขวมทางว่าหั้น
ขี่ไปกะระมัดระวังนั่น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 งัวกันย่างข้ามกันแบบนี้เลยนะครับ ทางที่ดีก็ควรที่สิมีคนนั่งอยู่เบาะโดยสารนำนะครับหนึ่งคนเพื่อที่สิได้แนมทางให้เฮาได้เวลาเฮาสิแซงรถหรือว่าเฮาสิจอดเฮาสิอีหยังเพราะว่าถ้าเป็นรถไทยตำแหน่งพวงมาลัยมันสิแนมเบิ่งถนนยากครับผมและบ่โดนกี่อึดใจเฮาก็ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับ
นุ้ยนี่เอานมใส่ปากน้องแดง ใส่ปากไม่ใช่เราอยู่ใส่ นี่มันตกปากก่อนเอานมใส่ปากน้องไว้ไว้ ดึงมาไว้